บัดนี้เป็นครั้งที่ 67 ตรงกับวันที่ สิบห้า มกราคม สองพันห้าร้อยหกสิบเก้า ข้าพเจ้านาย sermsuk kaewken ขอเปล่งวาจาสาธยายพุทธมนต์ ถวายเป็นพุทธบูชา ธรรมบูชา สังฆบูชา และเป็นอาจาริยบูชาแด่องค์พระควัมปติเถระเจ้า องค์หลวงปู่สำเร็จลุน หลวงปู่บุญเดช หลวงปู่ศิลา ตลอดทั้งครูบาอาจารย์ผู้เป็นเจ้าของวิชาจินดามณี ขอเทพเทวดาเจ้าทั้งหลาย โปรดจงมาอนุโมทนาในการสวดสาธยายของข้าพเจ้านี้ ขออานุภาพคุณพระรัตนตรัย ครูบาอาจารย์ และเทพเทวดาทั้งหลาย โปรดจงบันดาลให้จิตของข้าพเจ้า เป็นสมาธิอันควรแก่การสวดสาธยายมนต์ต่อไป บทสวดชุมนุมเทวดา Samantā cakkavāḷesu atrāgacchantu devatā, saddhammaṃ munirājassa suṇantu saggamokkhadaṃ. Sagge kāme ca rūpe girisikharataṭe cantalikkhe vimāne, dīpe raṭṭhe ca gāme taruvanagahane gehavatthumhi khette, bhummā cāyantu devā jalathalavisame yakkhagandhabbanāgā, tiṭṭhantā santike yaṃ munivaravacanaṃ sādhavo me suṇantu. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. Dhammassavanakālo ayambhadantā. บทสวดนมการสิทธิคาถา Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. Namo tassa bhagavato arahato sammāsambuddhassa. บทสวดสัจจริยคาถา Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, buddho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, dhammo me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. Natthi me saraṇaṃ aññaṃ, saṅgho me saraṇaṃ varaṃ, etena saccavajjena sotthi me hotu sabbadā. บทสวดมหาการุณโกนาโถติอาทิกาคาถา Mahākāruṇiko nātho atthāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho hitāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā. Mahākāruṇiko nātho sukhāya sabbapāṇinaṃ, pūretvā pāramī sabbā patto sambodhimuttamaṃ, etena saccavajjena mā hontu sabbupaddavā.
บทสวดมหาสมัยสูตร เอวัมเมสูตัง เอกังสมัยังภควาสักเกสุวรติกปิวัสมิงมหาวเนมหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปจมัตเตหิภิกขุสเตหิสพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะอัตโคจิตังสิทธาสานิกานังเทวานังเอตตะโหสีอายังโคภควาสกเกสุวรติกปิวัสมิงมหาวเน มหตาภิกขุสังเคนะสัทธิงปัจจมัตเตหิภิกขุสเตหิสัพเพเหวะอรหันเตหิ ทัสหิจโรกธาตุหิเทวตาเยปุยเยนะสันนิปริตาหนติภควันตังทัสนายาภิกขุสังคัญจะยานุนามายามปิเยนะภวเตโนสังกเมยมะสังกมิตวาภควโตสันเกปัญเจกคาถาปัสสยมาติ อัตโคตาเทวตาเสยยถาปีนาภราปุริโสสมัญจิตังวาพาหังปัสสารยะปัสสาริตังวาพาหังสมิเชยะเอวะมิสุทาวาเสสุเทเวสุอัตริตาภคโตปุระโตปาตุระหังสุ อัตโคตาเทวตาภควตังอภิวาเทตวังเอกมันตังอาทังสุเอกมันตังทิตาโคเอกาเทวตาภควโตสัตติเกอิมังคาทังอภาสีมหาสมโยปวานัสมิงเทวกยสมคตาอาคาตัมหะอิมังธรรมชวยังทาหิตาเยวะอภสังคันติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีตตาภิกขุสมาทังจุจิตตังอุจโนอุชุมาสกังสุสารทิวาเนตาหิกเหตวาอินทิยานิรคติปติตาติ อัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเชตวาคีลังเชตวาปริกังอินทาคีลังโอหาจมาเมชาเตจรันติสุทาวิมาราจคุมตาสุทันตาสุสุนาคาติอัตโคปราเทวตาภควโตสันติเกอิมังคาทังอภาสีเยเกสีปุรังสนังกตาสีนาเตคมิสันติอปายาภูมิงพหายามุนสังเทหังเทวกยังปเรสันติติอัตโคภควาภิกขุอามันเตสีเยปุเยนะภิกขเวทัสสุโรกธาตุสุเทวตาสันติเตปราหนติตถาคตังทัสนายาภิกขุสังคัญจาเยปิเทภิกขเวอหิสุงอติตมัตถนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิภตนังเอตระมเยวะเทวตาสันนิปริตาอหิสุงเสยยะทาปีไมหังเอตระหิเยปิเทภิกขเวภวิสันติอนาคตมัตถนังอรหันโตสัมมาสัมพุทธาเตสัพพิภตนังเอตระมเยวะเทวตาสันนิปริตาภวิสันติเสยยะทาปีไมหังเอตระหิอาจิคิสามิภิกขเวเทวังนามามิกิติสมิภิกขเวเทวังนามามิเทสิสามิภิกขเวเทวังนามามิตังสุนาถาสารังมนาสิกโรธาภาสิสามิติ เอวัมพันเตติโคเตภิกขุภควโตปัญจโสสุงภวะเอตทโวจา สีโลกมนุกัสสามิยถาภุมมจยสิตายสิตาขิติปะทวายตตาสมาหิตาปุถุสีหาวะสินวังนารุมาสาปิสัพพุโนโอทาตมัสสาสุทาเวรสัมมานาวีราปิโยปัสสเตยตวาวานิกาปิวัฏเวตาโตมจิสัทธาสวเกสัสเรตเตเทวากายาภิกันตาเตวิชนาภิกโวเตจะตมกรงสุตวาพุทธาสาสนังเตสัมปตรุยานังอนุสาสรสนังอเปเกสตามาทักคุงสาสังสตริงสตังเอเคสัสนังอนุสาสวัตคุงอเปเกนันธมาทักคุงติสัสภาพุทธาอหุงตันจาสาพังอภิญญายาวาจิตวานาจักขุมาตาโตมจิสัทธาสวเกสัสเนรเตเทวากายาภิกันตาเตวิชาภิกโวเยโวหังกิติสมิคิติอนุปัสโสสัตตาสหัสสาวยคาภุมมากาปิลวัตวาอิทธิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมิติวนัง สสหัสสะเหมะวตายคาตวนิโนอิทธิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง สาตาขิราติสหัสสายคาตวนิโนอิทธิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง อิเจเตโสตสัสสายคาตวนิโนอิทธิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง เวสสามิตาปัญจสตายคาตวันนิโนอิทธิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงภิกขุนังสมิติวนัง กุมพิโลราชโกเวปุรัสสาเวสนังพีรังสตาสหัสสังยายทปราสติกุมพิโลราชโกโสภคาสมิติวนังโอริมันจาทิสังราชาทาตารัตโทวสาสติหันทัพพานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามา นามหาภราอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติวนัง ทักขีนันจาทิสังราชาวิรุณโหตปัสสติกุมพันธานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติวนัง ปัจฉิมันจาทิสังราชาวิรูปักโคปัสสสตินาคานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตโชติมโตวันนวโตยาสัสสิโน โมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติวนัง อุตรัญจาทิสังราชากุเวโรตปัสสสติยัคขานังอธิปติมหาราชายาสัสสิโสปุตตาปิตัสสาภาโวอินทามานามหาภราอิทิมโตโชติมโตวันนาวโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุงพีโคนังสมติวนัง ปุริมาทิสังทาตารัโททักขิเนนาวิรุณโกปัจฉิเมนาวิรูปโคกุเวโรอุตรังทิสังจัตตารโตเตจะมหาราชาสามันตาจโรทิสาทัตถรมนาอัตถังสุวานิกาปิลวัตเวเตสังมายาวิโนทาสาอาคูวันจะนิทาสกามายากูเคนตุเวเทนตุวิภูจาวิภูโตสหาจันทโนกามาเสโทจากินโนมันทุนิมันทุจาปะนาโทโอปะมันโยจะเทวสุโตจะมาตริจิตตเสโนจะคันทโพนโรราชาชโนสโพ อาคูปัญจสีโขเจวาติมพลุสุวาสจาเอเตจันเยจาราชโนคัทภาสหราชูปิโมทามานาอภิกมุงภิโคนังสมติงวนังอัฏฐคูนาภาสานาคาเวสาสหกากัมปจตาอาคูปายาคาสายาติปิยาโมนาทาตาราธาจาอาคูนาคายาสัสสิโนเอลาวันโนมหานาโคโสปะคะสมิติงวนัง เยนาคาราเชสหารันติทิพาทิชาปาคีวิชุคูเวหายสาเตวราชปัตตา จิตตาสุปนาอิติเตสสานามัง อาภายตทานาคาราสมาสิสุปนโตเคมกาสีพุทโธสันหาหิวจาหิวยันตานาคาสุปนัสสะหูพุทธัง ชีตาวรหัตเทนะสุรังอัสสติตาพาตโลวสวัสเสเตอิทิมโตยาสัสสิโนการากัญชามหาพิสมา อสุราทเวขาสาเวปาจิตติสุจิตติจามหาราโทรมุจิสหจริยปริปุตตานังสาเพเวโรจนามกาสหิปเรงเสนังราหูตภาคมุสวิโยธานีภัทันเตภิกขุนังสมติงวนัง อาโพจะเทวาปฏิวิจะเตโชวโยตถาคมุงวรุณาวารุณาเทวาโสโมจยสาสหะเมตตากุณกายิกาอาคูเทวายาสัสสิโน ทะเสเททัสทากายาสาเพนะตวนิโนอิทิมโตชูติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง เวนทูจะเทวาสหริจะอาจมาจะเวยมาจันทัสสุปนิสาเทวาจันทามกุปรคิตาสุรสุปนิสาเทวาสุรมกุปรคิตานักขัตตนิปรคิตวาอาคูมนวะหกาวสุนังวาสุเสโทสโคภระปรินทโตทาเสเททัสทากายาสาเพนะตวนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง อัฏฐคูสาภูเทวาคจมาจิวะอริธกาจโรราชาอุมมาบุปกาสิโนวารุณาสหธรรมจะอจุธาจาเนสกาสุริยะรุจิระอาคูอาคูวาสเนสิโนทาเสเททัสทากายาสาเพนะตวนิโนอิทิมันโตโชติมันโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง สมนามหาสมนามานุสามานุสตมาคิทาจุอาคูอาคูมโนสิกาอัฏฐาคูหรโยเทวาเยตโรวาสิโนปารคามหาปารคาอาคูเทวายาสัสสิโนทาเสติทัสทากายาสาเพตตอนนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง สุกากรุมหาอรุณาอาคูเวขสาสหะโอทาตะไคห้าปาโมคาอาคูเทวาวิจักขนาสทามัตตาหารคชามิสกาจยสิโนทารายังอาคาปชุนโนโยทิสาอภิวัสติทาเสเททัสทากายาสาเพนะตวันนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง เคมิราดุสิตายามากัตกาจยสิโนสัมพิตการามาเจตาจุติมาจาสวานิมริโนอาคูทาคูปรินิมิตาทาเสติทัสทากายาสาเพตตวนิโนอิทิมโตโชติมโตวันนาโตยาสัสสิโนโมทามานาอภิกมุภิกขุนังสมติงวนัง สัทเทเตเทวะนิกายาสาเพตวนิโนนาวันวะเยนะอาจุงเจติสจิตาสหะพุทธาชติมัคคินาอุคติธรรมาสวังทักเคโมขตรังนาคังจันทังเสสสิตังสุปรมาปรมาโตจาพุทธอิติมโตสหะสันนังกุมารโรติโสจาโสภคาสมิติงวนังสัพมาโรกนังมหาภานิตติอุปปโนชุติมโตวิสมากาโมยาสสิโสทเถธาอิสระอาคูปันเตกวัติโนเตชัญจะมัจโตอาคาหริโตปริวัติโตเตจะสาเพอภิกันเตสิทธิเวสพระมเก มาราเสนาอภิกามิปัสสะกรสะมันทิยังเอถาคตถาพัตถารักขินังพัตมัทโวสะมันตาปรวาริถามโวโกจินังอิติตถามหาเสโนกันหาเสนาอเปสยิปารินาธรรมาหจาสังกวานาเพระวังยะถาบุสโกเมโคธนายันตุสวิจโกตถาโสปัจจวติสัมโยยังวเสจันจะสาพังอภิญญายะวกิตวานาจักขุมาตาโตมจิสัทธาสวเกสัสเนรเตมาราเสนาอภิกันตาเตวิชนาภิกขโว เตจะอตัปมกรงสุตวาพุทธาสาสนังวีตารักเคหิปักกมุงเนสังโรมปีอินชยุงสัพเพวิสิสังขามาพายาติดายาสัสสิโนโมทันติสหภูเตหิสัพกาเตชเนสุตาติ บทสวดจุลชัยปกรณ์ นะโมเมโพธเตชัสสะรัตนตยธรรมิกาเตชะปสิทธิปสีเทวานารายะปรเมสุราสิทธิพรหมาจะอินทาจะจตุโรกาคัมภีรหกาสมุทธาภูตุงคังคาจะสพรัมมะชัยปสิทธิภวันตุเต ชัยยะชยธรณีธรณีอุทาทิอุทาทีนาทินาที ชัยยะชยคคนละตนละนิสัยนิไลไสเสนะมิรุราชพลนรชี ชัยยะชยคัมภีระโสมพีนาเคนธนาคีปิศาจภูตการี ชัยยะชยทุนนิมิตาโรคีชัยยะชยสิงคีสุธาธานามุขาชา ชัยยะชัยวรุณมุขะสาตาชัยยะชยจปาตินาคารุกขันโทก ชัยยะชยคาชโคนาตุรงสุกระภุชงสีหพยกติปา ชัยยะชัยวรุณมุขยาตาชิตาชิตาเสนาเรปนสุทธินรดี ชัยยะชยสุขาสุขาชีวีชัยยะชยธรณีตเรสทาชุชัยยา ชัยยะชยธรณีสานตินสทาชัยยะชยมังกราลัญญาภวัคคี ชัยยะชยบรุณยักขีชัยยะชยราคเสสุรขภูเตชา ชัยยะชยพระเมนทาขานาชัยยะชยราชติราชสาชัย ชัยยะชยปัทวิงสัพพังชัยยะชยอรหัตตปเจกโพธาสาวังชัยยะชยมเหสโรหโรหรินเทวาชัยยะชยปัมมาสุราโค ชัยยะชยนโควิรุณโกวิรูปักโคจันทิมาราวิ อินโทจัตเวเนยตะเจยโยจักุเวโรวารุโนปิจาอคิวายโยจะปาชุนโหกุมารโรทดารัตโกอัทารสะมหาเทวาสิทธิตาปทาอาทโยอิสโนสวกาสัพพาชยารามโมภวันตุเต ชยธัมโมจะสังโฆจะทัสสะปโรจะชัยยกังเอเตนะชัยเตเชนะชยสุทีภวันตุเต เอเตนะโพธเตเชนะโหตุเตชยมังครัง ชัยโยปิโพธัสสะสริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาปมะคณามเหสิโน ชัยโยปิโพธัสสะสริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาทินทคณามเหสิโน ชัยโยปิโพธัสสะสริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชัยโยปิโพธัสสะสริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาสุปนคณามเหสิโน ชัยโยปิโพธัสสะสริมโตอายังมารัสสะจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาทารคณามเหสิโน ชัยโยปิโพธัสสะสริมโตอายังมาราชจปาปิมโตปราชโย อุโคสยมโพธิมันเดปโมทิตาชยตถาเทวคณามเหสิโน ชยันโตโพธิยามูเรสักยนังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิชยสุชยมังคะเรปราชิตปัลลังเก สีเสปัตตริโปคะเรอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคาปโตปโมทติสุนัขตังสุมังคารังสุปปาตังสหุติตัง สุขุมโนสุหุตโตจะสุจิตังพมาจาริสุปทักขินังกายกรรมังวาจากรรมังปทักขินังปทักขินังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขินาปทักขินานิกตวานะราพันตเตปทักขิเนเออัฏฐารธาสุตาวิรุณหาพุทธศาสเนอโรคาสุกิตาโหทะสหสปิยาติภิสุนตุโพเทเยเทวาอสมิงทาเนอธิกตาทีคายุกาสทาโหตุสุขิตาโหตุสัพพทารักขตุสัพพสัตตานังรักขตุชินะสาสนังยากาจิสัพปตาเตสังสัพเพปุเรตุมโนรกายุทธกาเรปวัสสันตุวัดสังวัสสวรหกาโรคาจุปัตถวาเตสังเนวาเรตุจะสัพพทากายาสุขังจิตตสุขังอรหัตุยถาระหัง บทสวดธรรมนิยามสุตัง เอวัมเมสูตัง เอกังสมยังภควา สาวัตถิยังวิหรติเชตวเน อนาถปิกัสสะ อาราเมตตะโคภควาภิกขุอามันเตสีภิกขโวติภัตเตติเตภิกขุภควโตปัญจโสสุภควาเอตทะโวจา อุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตาวาสทาโตธรรมทิตาธรรมานิยามตาสัพเพสังขารานิจจติตังตถาคโตอภิชัมพุจติอภิสเมติอภุจิตวาอภิสเมตวาอจิคติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุทานิกโรติ สาเพสังขาราอนิจจติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตาวาสทาโตธรรมทิตาธรรมานิยามตาสาเพสังขาราทุกขาติตังตถาคโตอภิชัมพุจติอภิสเมติอภุจิตวาอภิสเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวารติวิภัชติอุทานิกโรติ สาเพสังขาราทุกขาติอุปทาวาภิกขเวตถาคตังอนุปทาวาตถาคตังทิตาวาสทาโตธรรมทิตาธรรมานิยามตาสาเพธัมมาอนัตตาติตังตถาโตปิชัมพุจติอภิสเมตวิอภุจิตวาอภิจเมตวาอจิกติเทเสติปัญญาเปติปัฏฐาเปติวิวัตติวิภัชติอุตานิกโรติ สาเพธัมมาอนัตตาติอิทาวจาภควาอตัมมนาเตภิกขุภควโต ภาสิตังอภินันทุนติ บทสวดภัทเทกรัตตคาถา อตีตังนานวะคเมยานาปฏิกังเคอนาคตังบุคคลไม่ควรตามคิดถึงสิ่งที่ล่วงไปแล้วด้วยอาลัย และไม่พึงพะวงถึงสิ่งที่ยังมาไม่ถึงยะธาตีตัมปะหีนันตังอปะตัญจะอนาคตัง สิ่งที่เป็นอดีตก็ละไปแล้ว สิ่งที่เป็นอนาคตก็ยังไม่มา ปัจจุปันตโยธัมมัง ตัตถะตัตถาวิปัสสติอสังหิรังอสังกุปังตาวิธานุภูหาเย ผู้ใดเห็นธรรมอันเกิดขึ้นเฉพาะหน้าในที่นั้นอย่างแจ่มแจ้ง ไม่งอนแง่นคลอนแคลนเขาควรพอกพูนอาการเช่นนั้นไว้ อเชวาจิตตะมาตาปังโกชยามารนังสุเว ความเพียรไปกิจที่ทำวันนี้ใครจะรู้ความตายแม้พรุ่งนี้นาหิโนสังครันเตนะมหาเสนะมัจจุนา เพราะการบัดเพียรต่อมัจจุราชซึ่งมีเสนามาก ย่อมไม่มีสำหรับเรา เอวังวิหาริมาตาปิงอโหรัตมตันติทัง ตังเวพเทกรัตโตติสันโตอจิกเตโมนีมุนีผู้สงบย่อมกล่าวเรียกผู้มีความเพียรอยู่เช่นนั้น ไม่เกียจคร้านทั้งกลางวันกลางคืนว่าผู้เป็นอยู่แม้เพียงราตรีเดียวก็น่าชม บทสวดธรรมสังเวคปัจจเวคขณะ สาเพสังขาราอนิจจา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันไม่เที่ยงเกิดขึ้นแล้วดับไปมีแล้วหายไป สัพเพสังขาราทุกขา สังขารคือร่างกายจิตใจ และรูปธรรมนามธรรมทั้งหมดทั้งสิ้น มันเป็นทุกข์ทนยาก เพราะเกิดขึ้นแล้วแก่เจ็บตายไป สัพเพธัมมาอนัตตา สิ่งทั้งหลายทั้งปวงทั้งที่เป็นสังขารและไม่ใช่สังขารทั้งหมดทั้งสิ้น ไม่ใช่ตัวไม่ใช่ตน ไม่ควรถือว่าเราของเราว่าตว่าตัวเราว่าตนของเรา อะทุวังชีวิตัง ชีวิตเป็นของไม่ยั่งยืน ทุวังมรณังความตายเป็นของยั่งยืน อาวัตสังมายามาริตพังเราจะพึงตายเป็นแท้มารยปิโยสานังเมชีวิตังชีวิตของเรามีความตายเป็นที่สุดรอบ ชีวิตังเมอนิยตังชีวิตของเราเป็นของไม่เที่ยง มรณังเมนิยตังความตายของเราเป็นของเที่ยงวัฏคุติสังเวชอายังกายโยอาชีรังร่างกายนี้ไม่ได้ตั้งอยู่นานอเปตาวิญญาโนขั้นประจักษ์วิญญาณ ชุดโทอัคทิ้งเสียแล้วอธิเสสติจักนอนทับปัทวิงซึ่งแผ่นดิน กริงขรังอิวะประดุดังว่าท่อนไม้และท่อนฟืนนิรัตทั้งหาประโยชน์ไม่ได้อนิจจาวัฏสังขาราสังขารทั้งหลายไม่เที่ยงหนอ อุปาทวาธัมมิโน มีความเกิดขึ้นแล้วมีความเสื่อมไปเป็นธรรมดา อุปจิตวานิรุชันติครั้นเกิดขึ้นแล้วย่อมดับไป เตสังวูปะสโมสุโค ความเข้าไปสงบรับสังขารทั้งหลายเป็นสุขอย่างยิ่ง สัพเพสัตตามาราติจะสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงกำลังตายอยู่ มาเรงสุจะมาริสเรที่ตายแล้วและกำลังจะตายแต่เทวาหังมาริสามิเราก็จักตายอย่างนั้นเหมือนกันนัตติเมเอถสังสโยความสงสัยในความตายนี้ย่อมไม่มีแก่เราเลย บทสวดเมตตายังกินจิ ยังกินจิกุสรังกัมมังสัพเพปิพเตหิกตังปุญญังโนอนุโมทันตุสุนันตุโพนโตเยเทวาอัสมิงทาเนอธิกตาทีขายุตาสทาโหนตุสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุมาตาปิตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพยติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอายติกาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพปิสาสัพเพยัคฆาสัพเพเปตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพอยุปชายะสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุ สัพเพนัคขตาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพเทวาสุขิตาโหนตุทุขาปมุญจันตุสัพเพสัมมาตินังสมิชันตุโว บทสวดบูชาหลวงปู่ทวด นะโมโพธิสัตโตอคันติมยาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยาอิติภควานะโมโพธิสัตโตอคันติมยาอิติภควา ปฏิทานาคาถา ยาเทวตาสันติวิหารวาสินีทูเปคะเรโพธิคะเรตหิงตหิงตาธรรมาทาเนนะภวันตุปูชิตาโสทิงกรณเตถาวิหารมันทะเรเทราจมัชชานวกาจภิกขโวสารามิกาธานาปฏิอุบาสกาคามาจเทสานิคามาจิสราสัปปานาพุตาสุจิตาภวันตุเตชาราภุชาเยปิจะสัมภวังสังเสตชาตาอัทโวปปาติกานิยานิกังธรรมวรังปฏิจเตสาเพปิทุกขสากโรตุสังขายังธาจุจิรังสตังธัมโมธัมมัทราจปุคราสังโฆโหตุสมัคโควะอัฏฐายาสหิตายาจะอัมเหรักตุสาธัมโมสัพเพปิธัมมาจาริโนวุติงสัมมาปุเรยามะธเมอริยปเปทิเตปัสสานาโหตุสัพเพปิปานิโนพุทธศาสเน สัมมาทารังปเวชันโต กาเรเทโวปวัสสตุ วุธิภวยาสัตตนัง สามิทาเนตุเมธนิง มาตาปิตาจาทชัง นิจังรักขันติปูตกัง เอวังธรรมราชโนปะชังรักขตุสัพพทา เทวตาอุโยชนะคาถา ทุกขปัตตาจนิทุขาพยาปัตตาจนิพยาโสกปัตตาจนิโสกาโหตุสาเพปิปานิโน เอตาวตาจะอัมเหหิสัพพตังปุญญาสัพพตัง สาเพเทวานุโมทันตุสัพพสิทธิยาทานังททันตุสัทธายาสีรังรักขันตุสัพพทา ภาวนาภิรตาโหตุขาชตุเทวตาคตา สุมังคารคตาโหตุสัพพังสุมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะโสทิโหตุระนันตรังโหตุสัพพังสุมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพธัมมานุภาเวนะโสทิโหตุระนันตรัง โหตุสัพพังสุมังครังราคันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะโสทิโหตุระนันตรัง สาเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส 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 สัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส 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 สาเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส สัพเพพุทธาภราปตาปัจเจกานันจะยังพรังอรหันตานันจะเตเชนารักขังพันธามิสัพพโส ด้วยอำนาจแห่งบุญกุศลที่ข้าพเจ้าได้สวดสาธยายพระพุทธมนต์นี้ ข้าพเจ้าขอน้อมเกล้าอุทิศถวายเป็นพระราชกุศลแด่สมเด็จพระนางเจ้าสิริกิติ์ พระบรมราชินีนาถ พระบรมราชชนนีพันปีหลวงผู้เสด็จสู่สวรรคาลัย ขออานิสงส์แห่งบุญกุศลนี้จงเป็นทรัพย์สิริมงคลแก่ข้าพเจ้า ให้แคล้วคลาดปลอดภัยจากทุกโศกโรคภัยอันตรายทั้งปวง ให้มีแหล่งรายได้อันสุจริตมั่นคง เป็นสัมมาอาชีพอันชอบธรรม คำว่าไม่มีอดอยากยากจนขออย่าได้มีแก่ข้าพเจ้า ขอให้ข้าพเจ้ามีสัมมาทิฏฐิ ตั้งมั่นในพระธรรมคำสอนในองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ดำรงอยู่ในความดีงามตลอดกาลนาน อีกทั้งขอเทพเทวดาทั้งหลาย ผู้ได้อนุโมทนาสาธุการในบุญกุศลนี้ โปรดประสิทธิ์ประสาทพรน้อมส่งอานุภาพแห่งมงคล ไปสู่วัตถุมงคลพระปิดตายอดเศรษฐี ทั้งฝ่ายไทยและฝ่ายลาว รวมถึงวัตถุมงคลทั้งปวงที่สามสิงห์อมูเลตได้จัดสร้างขึ้น และวัตถุมงคลที่ข้าพเจ้าครอบครองอยู่ ให้เปี่ยมด้วยพุทธานุภาพ เทวานุภาพ และฤทธานุภาพอันศักดิ์สิทธิ์ อำนวยผลให้เป็นสิริมงคลแก่ผู้ครอบครองและบูชาทุกประการเทอญ สาธุ